ข่าวนี้นะครับน่าสนใจมากเพราะกรตร.มีมติชี้มูลความผิดวินัยต่ออดีตผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า200นาย ที่ถูกกล่าวหาว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ นี่คือสัญญาณชัดแล้วครับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ระดับปฏิบัติการแต่ลุกลามถึงระดับโครงสร้างดังนั้นนี่อาจเป็นเวลาที่ประเทศไทยจำเป็นต้องมีหน่วยงานเฉพาะทางแบบ ICAC ที่มีความอิสระจากตำรวจมีระบบถ่วงดุลผ่านคณะกรรมการกำกับอิสระที่ประชาชนมีส่วนร่วมทุกการดำเนินการต้องผ่านการอนุญาตจากศาลและมีหน้าที่รายงานต่อรัฐบาลและสภาอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ หน่วยงานเฉพาะทางแบบนี้ จะต้องมีอำนาจเต็มในการสืบสวนขยายผลยึดอายัดทรัพย์และระงับธุรกรรมที่ต้องสงสัยเพื่อมุ่งจับกุมตัวการใหญ่สืบจนรู้ว่าใครคือตัวการใหญ่ไม่ใช่จับแต่บัญชีม้าปลาซิวปลาสร้อย และจับตัวการใหญ่พอรู้แล้วต้องจับมันมาดำเนินคดีให้ได้และทลายมันทั้งลังทลายมันทั้งเครือข่ายสแกมเมอร์ทลายมันทั้งเครือข่ายการฟอกเงินรวมทั้งสาวเอาผู้ที่มีอิทธิพลทางการเมืองที่อยู่เบื้องหลังมาดำเนินคดีแบบถอนรากถอนโคนมันถึงจะแก้ปัญหาได้ ไม่ใช่ตั้งคณะอนุตั้งคณะกรรมการและลูบหน้าปะจมูกแก้ปัญหาไม่ได้